ตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างซอยตากสิน 5นะครับ ซึ่งเป็นร้านซาลาเปาของเจ๊อ้อมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาเจอพนักงานนะครับ คือเจ๊พรนะครับ ซึ่ง พนักงานคนนี้ก็เป็นพนักงานของร้านนี้นะครับ ที่ขายซาลาเปาที่เขาว่ามีซาลาเปาที่มีรสชาติดีแล้วก็อร่อยนะครับก็วันนี้ผมก็เลยมาลงพื้นที่แล้ว จะมาถามว่าเจ๊เขาเนี่ย ขายอย่างเงี้ย ดีไหมพออยู่ได้ไหมอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา ตามไปดูพร้อมกันครับ ผมก็ มา เจอเจ๊พรแทนนะครับ ซึ่งเป็นคนดูแลแทนเจ๊อ้อมนะครับ ตอนนี้ เจ๊พรเขาก็ตอนนี้กำลังทำการจัดร้านอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง สอบถาม เจ๊พรดูนะครับว่า ซาลาเปาเนี่ยขายยังไง ผมก็ มาอยู่กับเจ๊พรแล้วครับเจ๊พรสวัสดีครับเจ๊พร
สวัสดีค่ะ
เจ๊พรครับ คือเจ๊พรเนี่ยขายซาลาเปาเนี่ย มากี่ปีแล้วครับ
จะเข้าร่วมปีที่3แล้วค่ะ
ครับตอนนี้เข้าปีที่3แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วราคาที่ แตกต่างกันยังไงบ้างครับเจ๊พร
แตกต่างซาลาเปานี้ราคาเดียวกันหมดค่ะ
ครับ
ซาลาเปานี้ราคามีหลายไส้
ครับ
ก็มีหมูแดงหมูสับ
ครับ ครับ
มีถั่วดำมีเผือกมีครีมมีถั่วเหลือง
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็จะมีตัวเสริมอีกนิดนึงก็คือมันโถค่ะ
ครับ
ชิ้นละ15 บาท
อ๋อมันโถนี่15 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะอร่อยนะคะ
แล้วอย่างซาลาเปาที่ไอ้ทั่วไปอย่างนี้เท่าไหร่ครับเจ๊
ใบละ18 บาทค่ะ
18 บาทเนาะ
ราคาเท่ากันหมดค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่นี่ผมได้ยินว่ามีออเดอร์มาสั่งเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
เยอะค่ะเยอะช่วงเทศกาลเป็นเทศกาลไหว้เป็นตรุษจีนพวกเนี้ย
อ๋อครับ
จะเยอะมากเลยค่ะ
ก็ต้องสั่งจองล่วงหน้าก่อนใช่ไหมครับเจ๊
สั่งค่ะสั่งเพราะว่ามันเป็น
อ๋อครับ
เรารับซาลาเปานี้เป็นของแฟรนไชส์มาเราต้องสั่ง
อ๋อครับครับ
ตามลูกค้า
อ๋อตามสั่งของออเดอร์ลูกค้าใช่ไหมครับ
สั่งออเดอร์ ค่ะ ค่ะ
แล้วขนมจีบนี่ เจ๊ขายไงครับ
ขนมจีบนี้ชุดเล็กก็คือ5 ลูก30 บาท
ครับ
ชุดใหญ่ก็10 ใบ10 ลูกอ่ะ
อ๋อครับ
60 บาท
นี่นะครับนี่ก็จะเป็นซาลาเปาที่เจ๊กำลังจะทำ
ค่ะซาลาเปาอันนี้คือหมูแดงกับหมูสับ
อ๋อครับ
แต่แยก
เจ๊จะดูไงครับ
ลักษณะเหรอลักษณะอันนี้คือ
ครับ
หมูแดงค่ะ
อ๋อหมูแดงจะมีแต้มเงี้ยเจ๊
หมูแดงมีแต้มหนึ่งแต่หน้าไม่เรียบค่ะหน้าไม่เรียบแต่อันนี้คือ
อ๋อครับครับ
เนี่ยอันนี้คือไส้เค็มก็คือหมูสับไข่
อ๋อครับ
เค็มค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็พวกไส้หวานก็จะนึ่งอีกรังถึงหนึ่ง
อ๋อครับเจ๊ก็จะแยกออกมา
เพราะว่า ค่ะแยกเพราะว่าบางคนนี่กินไม่กินพวกแบบอาหารแบบนี้ต้องแยกเป็นพวกไส้หวานนะคะ
อ๋อครับ ครับ ครับ เวลารักษา พวกซาลาเปานี่เจ๊ดูแลยังไงครับ
ดูแลต้องเก็บรักษาหนึ่งน้ำไม่ให้หยดใส่ค่ะ
ครับ
อย่างพวกน้ำอย่างพวกเป็นไอน้ำนะคะ
อ๋อไอ้น้ำนะเจ๊นะ
ไอน้ำเวลานึ่งเนี้ยต้องระวังต้องคือใส่ใจนิดนึงอะค่ะน้ำหยดใส่นี่ก็
ครับ ครับ
เสียหมดเลย
อ๋อครับ
ก็ต้องใส่ใจต้องระวังต้องทำตลอดอะ
ครับ เจ๊ครับแล้วอาชีพนี้พออยู่ได้ไหมครับเจ๊
ค่ะ
อาชีพนี้พออยู่ได้มั้งไหมครับ
ก็อยู่ได้นะคะ
อ๋อ
ก็เจ้านายก็อยู่ได้ผู้ว่าจ้างก็ โอเคอยู่
อ๋อไอ้พวกกล่องพวกนี้เจ๊ใส่ไงครับ
พวกกล่องนี้ก็คือถ้าลูกค้าสั่งเป็นแบบ เวลาไป เกี่ยวกับโรงแรมเขามาสั่งนะคะ
ครับ
อาจจะไปเนี่ยออเดอร์อาจเข้าอันนี้ก็ใส่ ใบหนึ่งใบละลูกแล้วก็แพ็ค
อืมครับ ครับเจ๊เปิดต้องกี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ๋อก็ถ้ามีออเดอร์อาจจะลงมาเช้าหน่อยอาจจะลงมาก็ดึกหน่อยเพราะว่าต้องจัดออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่ง
ครับ
แต่ถ้าวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์อาจจะสายหน่อยค่ะก็ประมาณตีสาม
ครับ ครับ
สามกว่าๆอย่างเงี้ยเขาพร้อมขาย
ครับแล้วเจ๊ขายถึงประมาณกี่โมงครับ
9 โมงถึง10 โมงก็หมดแล้วค่ะ
อ๋อครับ ครับขอบคุณมากครับเจ๊ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
8 อาทิตย์นี้ก็หมดเวลาแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ